สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนก่อนนอนด้วยนะคะ วันนี้มุ่ยเอาข่าวมาแชร์ให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็ มีผู้ชายคนหนึ่งเขา จะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็มีพลเมืองดีนี่แหละ คนที่เขาแชร์ข่าวนี่แหละค่ะเขาแชร์แล้วมุ่ยก็เอามาแชร์ต่อนะคะ เขาไปช่วยนะคะ ไปช่วยผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ก็ช่วยได้นะคะ ช่วยได้แล้วทีนี้ก็ ถามถามไปถามมาเขาบอกว่าเขาโดนขโมยเงิน 4,500 บาท ซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาแล้วนะคะ คือไม่มีแล้ว แล้วก็คนที่ขโมยก็คือภรรยาของเขา ขโมยแล้วก็หนีไปเลยค่ะ คือติดต่อไม่ได้ แล้วก็เงิน 4,500 นี่คือเขาจะเอาไปรักษาตัวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโรคลมชัก ก็เลยไปดื่มเหล้า ก็เลยมาฆ่าตัวตาย ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าปัญหานี้มันหนักพอที่จะทำให้เราฆ่าตัวตาย หรือว่าเราไม่ได้ไปอยู่จุดนั้น เราไม่รู้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้เสียใจเราไม่ได้อยู่จุดนั้นเหมือนเขา ว่าทำไมต้องฆ่าตัวตาย คือ มันมีคอมเมนต์ที่ว่า โดดเลย อยากจะโดดก็โดดเลยอะไรประมาณเนี้ย บางคอมเมนต์ก็บอก ทำไมจะต้องมาตายใต้สะพานตรงนี้ เดี๋ยวพอคุณโดดลงไปรถก็ติด พอรถติด คนก็ไปทำงานลำบากทำมาหากินลำบากทำไมไม่ตายที่อื่น เดือดร้อนคนอื่นเขา <laughs> ก็แบบนี้นะคะ คือมุ่ยอยากจะบอกว่าชีวิตเรายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะก็สติค่ะ มีสติไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีสติเราจะค่อยๆคิดว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ ญาติพี่น้องมีไหมหรือว่าคนที่เราพอจะปรึกษาได้ก็ ระบายมันออกมาก่อน พูดให้ใครก็ได้ที่เรา เชื่อใจได้ฟังนะคะ ระบายมันออกมาก่อน นะคะ ต้องมีสติค่ะ อันนี้ก็เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เอามาแชร์เอามาเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าปัญหาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ คือเขาเจอแบบนี้คือเขาอยากลาโลกแล้ว ไม่อยากจะอยู่แล้วไม่อยากจะสู้แล้วอะค่ะโดนขโมยเงิน 4,500 นะคะ ก็ <coughs> ไม่อยากสู้แล้ว ก็ <laughs> มีสตินะคะ ตั้งสติว่าเราควรจะทำยังไงใช่ไหมคะไม่ว่าทุกอย่างมันเกิดจากสองมือเรานี่แหละค่ะสองมือเรานี่ค่ะบางคนเป็นหนี้แบบ หนี้เพราะกิเลสเล่นการพนัน แทงหวยออนไลน์เล่นเกมออนไลน์อย่างเงี้ยคือหนี้จากกิเลสที่คุณสร้างขึ้นมา ก็ <coughs> พอเป็นหนี้เยอะๆหาทางออกไม่ได้ก็ยิงจะตายฆ่าตัวตายอันนี้คือหนี้จากกิเลสนะคะแล้วก็มากุ้มใจเป็นป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั่นนี่แต่ว่าหนี้บางอย่างมันก็ เช่นพ่อแม่ไม่สบายลูกเข้าโรงเรียนหรือว่ากิจการล้มละลายนี้มันคือหนี้ที่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็ตั้งสติแล้วก็ ค่อยๆชดใช้ไปดูจากตัวอย่างของคนที่ว่าเคยล้มเหลว แล้วเขาก็เอากลับมาพัฒนาตัวเองให้ <coughs> ยืนอยู่ได้นะคะ ดูมุ่ยจะชอบมากเลยพยายามศึกษาคนที่เขาสำเร็จ คนที่เขามีแนวคิดดีๆ แล้วก็พยายามศึกษานะคะ อันนี้ก็เอามาแชร์เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ <coughs> ก่อนนอนคืนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน พอมุ้ยพูดว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนมุ้ยก็เหมือนมีแรงเหมือนมีกำลังใจขึ้นมานะคะ ที่จะสู้ต่อไป ค่ะ ก็ <coughs> ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอมุ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ